สวัสดี ท่านผู้มีเกียรติและศักดิ์ศรีทุกท่านด้วย วันนี้อยู่กับผมเอง เอ้ย เอ้ย วันนี้เราอยู่ในเกม เกม The Flash นั่นเองนะครับ ใช่ครับ ผมไม่ได้มาสอนเล่นนะครับ แต่ผมมาทำไฮไลท์เฉย เออ เออ อ๋อ พูดผิด พูดผิด ผมจะมาสอนทุกเออทุกคนเล่นนะครับ เออ แมปนี้มันชื่ออะไรวะจำไม่ได้ ผมบอกเลยว่า ของโคตรดีแน่ เนี่ยเออเพราะผมเพิ่งเล่นมาเมื่อวันที่แล้วนะ ไม่สิ เมื่อวานใช่ใช่ใช่เมื่อวานผมเพิ่ง เล่นมานะครับ แล้วตอนนี้เนี่ย ก็ ผมเนี่ยก็ rebirth ตอนนี้ผมก็ rebirth ไปสองรอบแล้วนะ แถมแถมตอนนี้ผมก็เวลเจ็ดสิบเก้าแล้ว กับเงินอีกสี่แสน สี่แสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เก้าสิบเก้าบาท <laughs> มามามา มามามาเรามาเริ่มสอนได้เลย อย่างแรกนะครับ การเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เอ้ยผมขี้เกียจทำเสียงเข้มๆแล้ว เออผมมาใช้เสียงปกติก่อน เออเอออย่างแรกนะครับ ถ้าคุณเข้าเกมมาเนี่ย คือถ้าคุณเข้าเกมมาเนี่ย คุณจะมาโผล่ตรงนี้เนี่ย ตรงที่ผมวงไว้อะใช่ ใช่ ถ้าคุณเล่นในโทรศัพท์อะมันจะมี ปุ่มแบบกดเนี้ย ใช่ใช่ใช่ ใช่ปุ่มพวกมันมีไว้เพิ่ม speed นะครับ ส่วนปุ่มข้างล่างเนี่ยเออถ้า speed เราเร็วเกินไปเนี่ยแล้วก็ ค่อยๆลดครับ ส่วนปุ่มตรงนี้น่ะ คือการทำให้เวลามัน slow นะ ส่วนปุ่มนี้เนี่ยมันคือการ boost ครับ อ่าถ้า อ่าผมเป็นคน เออบอกว่า เออบอกมาว่าโมนะ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดู นี่ เป็นไงเร็วไหม คือ และส่วนตรงนี้เนี่ยก็เป็นการ คือการวิ่งทะลุกำแพงนะ อ่ะ โอ้ย สงสัยพี่แรงเกิน พี่แรงเกิน สงสัยเล่นเครื่องแรงเกินไป ส่วนตรงนี้เนี่ยก็คือการ เปลี่ยนชุดเดิมไม่เป็นชุดนี้เนี่ย ในส่วนนี้ก็คือการเออใส่หมวกนะ ส่วนนี้ก็คือ shift lock นะ เผื่อเผื่อใครไม่ไม่รู้จัก shift lock โอเคครับ โอเค มามามา มาดูที่ตรงนี้ครับ มาดูไปในในเออ เออ มาดูตรงร้าน shop เออ ร้านนี้นะครับ ร้าน shop ร้านนี้เนี่ย ก็จะเป็น พวกขายชุด The Flash อ่า อ่า แล้วมันจะมีพ่อค้าไหมคือเออ มันคือพ่อค้าสุ่มกาชาครับ โห อ่าแล้วไงต่อนะครับแล้วส่วนตัวนี้เนี่ยเป็น emote นะครับ emote เนี่ย เออเออ emote เนี่ยเราจำเป็นต้องใช้ ไอ ไอ Robux ซื้อนะครับ เลยครับ เพราะว่าใช้เงินในเกมซื้อไม่ได้ ส่วนตัวนี้คือที่ เออที่ เอ เอฟ เค นะ ผมพี่เอ็ดกดด้วย มามามาเรามาสอนแบบจริงจังกันเลยดีกว่า กว่านะ เนี่ยถ้าเราเนี่ยกดตรง ไอ turbo speed เนี่ย ใช่ไหมแล้วเราก็จะมีความเร็วเพิ่มขึ้นจากการที่เดินปกติอะนะ แล้วผู้เล่นใหม่เนี่ยก็จะมี เออก็ยังมี turbo speed อยู่ประมาณสักสองร้อย เอ้ยไม่ดิ ถ้ามันกด turbo speed แล้วเนี่ยเราต้อง ระบบ speed ไปนิดหน่อยนะเออมันก็จะถึงสองร้อย นั่นแหละ ใช่ใช่แล้วจากนั้นเนี่ยถ้าเราเดินออกมาเนี่ย เราเนี่ยก็จะเชียร์แล้วนะเราเนี่ยก็จะได้ quest นะ ให้เราไปทำ quest เอออย่างมันจะมี quest ฆ่าโจร ฆ่าโจรไปกู้ระเบิด ไปส่งอาหาร ไปส่งยาให้เด็กน้อย เนี่ยแล้วก็มันจะมีอยู่ quest นึงด้วย แต่ตอนนี้ ผมผมสงสัยเหมือนกันว่า quest นั้นมาหายไปไหนแล้ว เราไม่ต้องมาพูดพร่ำทำเพลงครับ ไป ไปทำ quest ดีกว่า เดี๋ยวโชว์ให้เด็กมันดูหน่อย โชว์ให้เด็กมันดูหน่อยว่าเออเออว่าเราวิ่งเร็วแค่ไหน ไปไปไป เชี่ยไปส่งยาให้เด็กกันนะครับ ไป เออช่วงนี้ไม่มีอะไรพูด ก็อยู่เงียบๆไปก่อนแล้วกัน โอเคครับ ตอนนี้เสร็จ เออ ตอนนี้เสร็จภารกิจแล้วนะครับ โอ้โอ้โอ้แต่ตอนนี้เนี่ย คือผมเนี่ยก็ยังไม่ได้ เออยังไม่ได้ออธิบายอะไรมาก เพราะว่ามันเยอะเกิน เมื่อกี้ผมก็เลยไปทำ quest ก่อน ใช่ทำ quest แล้วผมเนี่ยก็จะมาอธิบายที่อื่นนะครับ เนี่ยตรงนี้คือการเนี่ย ไอ้ดวงตาตรงเนี้ยคือการปิดเนี่ย อย่างนี้เลย ส่วนตรงรูปบ้านเนี่ยมันก็คือการกลับมาที่ล็อบบี้นะ ส่วนตรงไอ้ไอ้นั้นไม่ต้องไปสนนะ เดี๋ยวผมค่อยสอนคลิปหน้า นะ ส่วนตรงนี้ก็คือปุ่ม เอ เอฟ เค ครับ เออหรือไม่เราก็ เดินมา เอ เอฟ เค นึงก็ได้ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็คือคืออะไรวะเออช่างมันเถอะ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็คือ ไอ้ ที่สะสมตัวตัวละครที่เราเก็บไว้ ส่วนนี้ก็เป็น shop นะครับ shop นี้เงิน แล้วส่วนที่เหลือก็จะเป็นไอ้พวกนี้ ไอ้อะไรวะ ไอ้พวกไอ้ Robux อะเออ Robux ล้วนๆเลย ส่วนตรงนี้เนี่ยก็คือการอัปเดตเอ้ยอัปเกรด skill นะครับ อ่ะ อ่าอ่าผมแนะนำนะ ทุกคนเนี่ยควรจะอัปเดต เอ้ย ช่างแม่งอัปเกรด ไอไออัปเกรด damage แล้วก็ เอช พี นะ อ่า ไอสองนี้ผม ผมแนะนำให้ อัพนะ ส่วน speed ก็ ก็ อัพหน่อยก็ได้ นะครับ ส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นกระเป๋าที่มีของนะ ตัวของเนี้ย เนี่ยของเนี่ยของพวกนี้เลย ส่วนอันนี้เนี่ยก็ กดผิดเออส่วนนี้ก็เป็น emote ที่ต้องใช้ Robux นะ มันใช้ Robux หมดเลยอะ อ่ะ อันนี้คือ quest นะครับ quest เนี้ยมันทำได้ ขี้เกียจอธิบายเยอะส่วนนี้คือก็คือการตั้งค่าที่ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยกับไอ้ปุ่มนี้ไอ้รูปฟันเฟืองมันคือการตั้งค่า ส่วนนี้เหรอ อ๋อ อ๋อ อ๋อรูปบัตรอันนี้นะเหมือนมันจะเป็นที่ไว้สำหรับใส่โค้ดครับ อ่า อ่าส่วนตรงนี้เนี่ย เออเป็นการไอ้ login กับอยู่ในเกมนานเท่าไหร่ เออเนี่ย เนี่ยประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ ก็ขอก็ขอเออจบไปเพียงเท่านี้นะ เออเพราะว่าไม่มีอะไรจะพูดแล้ว เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าเออมันอาจจะเป็น short ก็ได้